สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้เรามาพบกันกับหน่วยอาชีพในฝัน ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน คุณครูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูเอื้องฟ้า ครูหนิง ครูเดือน Krunear ครูพัชรี ครูแอน ครูออย และคุณครูมุกค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เตรียมตัวเคลื่อนไหวกันเลยค่ะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง